วันนี้ชวนไปทำบุญนะ อืม รถไฟนี่ แล้วกลับกล้องก่อน นู่นแบบนี้ รถแบบนี้แต่ว่ารอคนละฝั่งนะ ของเราอีก อีกสี่นาที รถมา อีกสี่นาที นู่นเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนู่นนะ
Gäste in Richtung Ahrensfelde,
อีกเก้านาที
Wartenberg und Strausberg Nord fahren bis Friedrichsfelde Ost und steigen dort um.
ตะกร้า น้อยของเรา มี แกงมีแกง
Die Busse des Ersatzverkehrs
มีขนมหวาน
verkehren von der Hauptstraße in der Nähe des Wasserturms. Bitte beachten Sie,
รถแบบนั้นก็จะไประยะไกลนั่นน่ะ สีเหลืองสีเขียวนั่นน่ะ ไปไกลสำหรับคนจะไปเที่ยวไปเดินทาง ที่ไหนก็ขึ้นแบบนี้ได้ ไปละ นั่น มีจักรยานด้วย ไปแล้ว
Medizinische Maske. Bitte beachten Sie die aktuell gültigen Länderverordnungen zum Infektionsschutz. Vielen Dank.
Dear passengers, it is compulsory to wear a medical mask when
คนโล่งมากมันยังเช้าอยู่เนาะ ถึงแล้ว
Ausstieg links.
เราจะต้องไปต่อรถ รถเมล์ ประตูเปิดเองนะไม่ต้องกด
S drei nach Erkner.
นู่น ทางลงไป มันก็จะมีป้ายบอก จะมีป้ายบอกเรา
S drei. Zurückbleiben bitte.
มันจะมีป้ายบอกเราแบบนี้ โอ้มืดไปหน่อย มันจะเขียนว่ารถ รถเมล์รถรางอะนะ แล้วก็ลูกศรชี้ ไป จะเดินลงไป จ๊ะเอ๋ณจุดจุดนี้คือป้ายรถเมล์นู่นอยู่ตรงนู้น ต้องเดินไปข้ามถนน คนเดียวเลยนะมาเช้าเกินเมื่อกี้เจอพี่ เจอพี่คนไทย เจอพี่คนไทยอยู่แต่ว่าเขารอ รอน้องสาว ไปเราจะข้ามทางม้าลาย เราต้องดูรถก่อนนะก่อนเราจะข้าม เขาก็จอดให้เราข้ามแหละ เราก็ต้องดูด้วย รอคนเดียวเลยจ้ะ <laughs> นี่เราไป เบอร์หนึ่งหกหนึ่งนะหนึ่งหกหนึ่ง แล้วเราก็มาดูว่า หนึ่งหกหนึ่งก็น่ากลัวนะเอาจริงแถวนี้ <laughs> ดูดิ ป่าทั้งนั้นเลยไม่รู้มีเห็ดหรือเปล่า นู่น แต่ก็มีคนวิ่งออกกำลังกายอยู่นะ นู่น เสื้อเขียวๆด้วยเล็กๆนู่น ตัวคนน่ะไม่เล็กหรอก <laughs> เราลงมาจากตรงนู้นนู่นน่ะข้างบนนู่นน่ะ S-Bahn รถเมล์ก็อีกฝั่งรถเมล์อีกฝั่งหนึ่งมาละ มาดูว่า จริงๆแล้วเราต้องเราดูตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาแล้วแหละแต่อันนี้จะมาเอออธิบายว่า เออเบอร์หนึ่งหกหนึ่งเนี่ยเราจะต้องไป ไปเบอร์นี้มันมีสองเบอร์กับ เอ็น หกหนึ่งเราไม่ไป <laughs> เราไปอันนี้ นี่ แล้วมันก็จะมีบอกว่า เอ่อวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยมันก็จะมาตามนี้ เก้านาทียี่สิบเก้านาทีสี่สิบเก้านาที ก็คืออ่าอย่างวันเมื่อวานเนี้ยวันเสาร์ก็ จะคล้ายๆกันเออไม่ใช่คล้ายๆกันเหมือนกันกับ จันทร์ถึงศุกร์แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์อย่างวันเนี้ยมันเป็น มันเป็นวันที่ใครๆเขาก็หยุดกันนะเนาะวันอาทิตย์ เลิฟไฟอาทาก็คือวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆมันก็จะช้าเห็นนี้ทีนี้ มันจะช้าหน่อย รอนานหน่อยสิบเอ็ดนาทีสามสิบเอ็ดนาทีห้าสิบเอ็ดนาที ช่วงเวลาก็คือเราก็ดู เรามาแปดโมงเนาะเราก็ดูช่วงเนี่ยเลขแปด ตรงนั้นอะเลขแปดนะแล้วเราก็ดูว่าเอ้ย แต่มันก็เหมือนกันหมดเนาะเนี่ยสามสิบเอ็ดนาทีซึ่งไปแล้ว <laughs> รอห้าสิบเอ็ดนาที แล้วก็คน คนนิสัยไม่ดีเนาะ นี่ วาดรูปซะรูปอะไรให้มันเขียนให้มันเลอะเทอะไปอย่างนั้นอะ มีทุกที่เลย ก็ดูนะ <laughs> น่ากลัวเนาะ น่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> แต่เราก็เออเราก็มองซ้ายมองขวาอยู่เนาะ มันก็มีผัวเมียนู่นตรงนู้น ปั่นจักรยานมาจากไหนไม่รู้แล้วก็มาอยู่สงสัยอยากหยุดเป็นเพื่อนเรา <laughs> เราก็ยืนรอรถไป ดูดิ ป่าทางนั้นเลย ป่าทางนั้นเลย อ่ะแล้วทำไมฝั่งนู้นมีบอกเวลา นู่นอ่ะมันจะมีจอ เนี่ยน่ะจอตรง อุ้ย ขยายดูโอ้ยสั่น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  ทำไมไม่ตรง มือก็ไม่ไม่ได้สั่นนะแต่มันเอียงมาเอียงไปเนี่ยมันจะบอกเวลานู่น อีกสิบสี่นาทีสามสิบหกนาทีห้าสิบหกนาทีอีกเจ็ดสิบหกนาที รถคันถัดไปจะมา แต่อันนี้ยังไม่มีฝั่งนี้ ยังไม่ติด ไปรอต่อรอรถเมล์เมล์นะ มาแล้ว นั่งต่อไปอีกสี่ป้ายดูข้างทางนะบรรยากาศข้างทาง นี่ ป่าทั้งนั้นเลย <laughs> เออ โอ้ ถึงแล้วนู่นรถเมล์ไปแล้ว เราถึงแล้ว ทางเดินก็สวยเนาะ เดี๋ยวไปดูวัดกัน เราไปดูวัดกัน นี่ทางเดินให้ดูว่าเออสวยดี เข้ามาละเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน เดี๋ยวเราทีนี้เราก็จะข้ามถนนนะทีนี้ ไปถนนโล่งข้ามได้ ป้ายรถเมล์เขาเปลี่ยนใหม่ให้อยู่ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันไหมเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจไม่ค่อยได้มา <laughs> โน่น ป้ายวัดอยู่ตรงหน้านี่ เรามาเช้าเราก็มาทำมาช่วยเขาทำอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ นี่ป้ายวัด รถเมล์ เดี๋ยวเรากลับเราก็ขึ้นทางนี้กลับ นี่ป้าย แล้วก็นู่นวัดอยู่ที่นู่นสีเหลืองนู่นน่ะ ไป เดินไป ทำไมประตูยังไม่เปิด <laughs> ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ก็จะเป็นสีแบบนี้ นี่ ไป จะมีธงไตรรงค์ เงียบจังประตูยังไม่เปิด ใส่เสื้อมาแบบว่าเฮ้ยกลัวหนาวมากเลยเออแต่ก็ไม่หนาวเท่าไหร่กันไว้ก่อน ให้ดอกไม้สีเหลือง นี่บรรยากาศที่วัด สวยเนาะแล้ว เดี๋ยวเรา นี่อันนี้ลานจอดรถ ลานจอดรถ วัด เหมือนได้ยินเสียงคนอยู่ข้างใน มีอ๋อมีแล้วนี่อันนี้ครัว ครัว เราเข้าไปไปช่วยเขาทำอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วเขาจะมีป้ายบอกนะว่าเปิด เก้าโมงถึงเที่ยง ไป เปิดประตู เปิดประตูเข้ามา อุ้ยปิดจมูกด้วย ปิดประตู นี่นะ เดี๋ยวเราก็ ล้างมือก่อน จุดล้างมือแล้วก็ปิดปิดจมูกแล้วอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าเปลี่ยน ก็เปลี่ยน มีป้ายบอก อันนี้ก็เป็นห้อง ห้องพระ แล้วเราไปในครัว เดี๋ยวในครัว ชั้นบนก็ ท่านก็จะอยู่ชั้นบนเราก็ นี่ถอดรองเท้า มืดไปหน่อย ไฟอยู่ไหน เปิดไฟสิ เปิดไฟหน่อยเดี๋ยวเราค่อยปิด นี่นะ ที่วัด เดี๋ยวเรามาไหว้พระ พระพุทธก่อน นี่ ห้องที่มาปฏิบัติ ห้องที่เราทำ กิจวัตรเนาะ ไหว้พระอะไร ต่าง กฐิน เดี๋ยวเราไหว้พระก่อน ไหว้พระสงฆ์ก่อน เรา ไหว้พระเสร็จแล้วขอนั่งสมาธิสักห้านาทีเนาะ จ้ะ เป็น อาหารถวายพระ นี่ก็เป็นมีหม้อข้าวเนาะอันนี้แล้วก็ เอ้ยไม่ไม่ได้ทำวิทำวิดีโอของฉันนู่นแกไปเลยฉันไปจองที่นั่งไปแล้ว
จะได้ค่ะ
นี่ อ่ะอันนี้ของเรา นี่ ก็ หลากหลาย น้ำพริกกะปิ
โอเคไหม
ช่วยกัน
รับรอง
สวยสวยเลยทีนี้
สวยเลยทีนี้
สวยเลยทีนี้ เมื่อกี้มันเล็กไปหน่อยเนาะ
ใช่ใช่
จ้ะ
ฮะ เออ อันนี้ต้องเอาช้อนมา
กิจการ ไปพี่ ถวายอาหาร เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ที่ไม่ดี จำไปเรื่องที่ดีเข้ามาปรุงแต่ง เป็นอดีตไปบ้าง หวังเป็นอนาคตไปบ้าง
นี่เราต้อง ยุดเข้าไปเลย
อ่ะไปเลย
อืม ดี
ลูกชายข่อยหูได้
แล้วก็อ่านประมาณมันอะไร ธันว่าเด้อธันว่าถ้าผู้ใดอยากปฏิบัติธรรมเราจะจัดคอร์สปฏิบัติสามมือสามสี่ห้า เริ่มคอร์สแล้วเด้อเพราะว่าตอนนี้โคโรนามันมันเข้าลงแล้ว
อ๋อเริ่มเริ่ม
อ่า
ธันวา
แต่คอร์สเราจะเข้มข้นขึ้นห้ามใส่โทรศัพท์เลย ใครมาต้องมาฝากไว้ที่อาตมาเบิด มันจะออกค่อยให้ไปเพราะงั้นเท่าไหร่อะไปรับจิ้มนะ
ไปรักจิม
ไอ้ เลยบอกว่าเลยว่าเออมันไม่ได้ผลเต็มทีเนี่ยมันนะมันอด
สวัสดีจ้า คลิปนี้กลับจบแล้วกลับก่อนนะ เอาบุญมาฝากทุกคนนะจ๊ะ ติดตาม อย่าลืมกดติดตามก็ด้วยนะ บ๊ายบาย